ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยที่ชนะการเลือกตั้ง ใช้ทุกกลยุทธ์ มีวิชาเกี่ยวกับการเลือกตั้งเท่าไหร่ใช้กันทุกกลยุทธ์ใช้กันทุกวิชา ทั้งคำสั่งจากผู้นำสูงสุดของพรรคเพื่อไทยแพ้แล้วขายหน้าแพ้ไม่ได้ ผมได้มีโอกาสคุยกับแกนนำ ของพรรคเพื่อไทยในภาคอีสาน ซึ่ง ครั้งนี้ ไม่ประสบความสำเร็จ ในความเป็นจริงก็คือชัยชนะเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน คะแนน ของพรรค เพื่อไทยครั้งนี้ เป็นชัยชนะที่ไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมผมกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำ เพราะเขาตั้งเป้าไว้ว่า ในการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ซึ่งไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยจะต้องได้คะแนน ไม่น้อยกว่า สี่แสน คะแนน แล้วต้องชนะ พรรคประชาชนมากกว่า หนึ่งแสน คะแนนเป็นอย่างน้อย แต่ครั้งนี้ หืดขึ้นคอ หืดจับ ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยที่ชนะการเลือกตั้ง ใช้ทุกกลยุทธ์ มีวิชาเกี่ยวกับการเลือกตั้งเท่าไหร่ใช้กันทุกกลยุทธ์ใช้กันทุกวิชา ทั้งคำสั่งจากผู้นำสูงสุดของพรรคเพื่อไทยแพ้แล้วขายหน้าแพ้ไม่ได้ แต่กลายเป็นว่า คะแนนเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นั้นมันคือความพ่ายแพ้ทางการเมืองหากเป็นการเลือกตั้ง ทั่วไปคือเลือกตั้งสสแล้วมีผู้มาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าพรรคประชาชนที่ห่างอยู่แค่ ห้าหมื่นแปดพัน คะแนนก็ แพ้สิครับแพ้พรรคประชาชน พรรคประชาชน ไม่มีกระบวนการทางการเมืองใดเลยนอกจากเดินไปบอกพี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่า ขอให้เลือกพรรคประชาชน มีแค่นี้ครับ สื่อสารระหว่างคำพูดและก็ใบปลิวนโยบายมีเพียงแค่นี้ ส่วนคู่แข่งพี่น้องในจังหวัดอุดรธานีทราบดีว่าต้องใช้กระบวนการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดไปถึงร้อย ไปถึงสองร้อย แต่ได้คะแนนมาเพียงแค่ สามแสน สองหมื่นเจ็ดพัน และถือว่าพลาดเป้าเพราะชนะไม่เกิน แสนคะแนน เขาต้องการให้ชนะห่าง มากกว่า หนึ่งแสนคะแนนอยากให้มันขาดแต่มันไม่ขาด เอาละครับท่านทั้งหลายครับ นี่คือการเลือกตั้งท้องถิ่น ขนาดการเลือกตั้งท้องถิ่นกระแสยังไม่มากพอ บางคนบอกว่ากระแส ในการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นมันสู้กระสุนไม่ได้แต่ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า กระแส เหนือกระสุน กระสุนก็คืออาหารท้อง กินแล้วก็อิ่ม อิ่มแล้วก็ถ่ายออกอุจจาระออก แต่กระแส คืออาหารสมอง อาหารสมองคือเข้าไปในความคิด เข้าไปในความรู้สึก เข้าไปในจิตสำนึก ไม่เลอะเลือนไม่ลืมเลือนอยู่ในความคิดคำนึงอยู่ในความรู้สึกอยู่ในมโนธรรมสำนึก ระหว่างกระสุนกับกระแส กระสุนอยู่ได้เพียงท้อง ถึงเวลา ก็ถ่ายออกไปก็อุจจาระออกไป ส่วนกระแสอยู่ในมโนธรรมสำนึกอยู่ในความคิดตลอดไป แน่นอนครับเรื่องนี้คือการเปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่า ยังไม่มี มวลชนมากพอ คำว่ายังไม่มีมวลชนมากพอนั้นไม่ใช่เรื่องที่แก้ปัญหาไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องที่แก้ปัญหาไม่ได้ เป็นเรื่องที่สามารถขยายแนวร่วมขยายมวลชนให้แผ่ไพศาลได้ ถ้าเดิน ให้ถูกต้อง นี่ผมทิ้งไว้ก่อน ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ ภูมิทัศน์ฉากทัศน์ทางการเมืองจะเปลี่ยนไป การพ่ายแพ้ ของบ้านใหญ่ นครศรีธรรมราชเที่ยวนี้ จะเป็นจริงในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั่นคือพรรคการเมืองบางพรรค อยู่ในอาการสูญพันธุ์ ถ้าเปรียบเทียบองคาพยพ ของผู้สมัคร แน่นอนครับบ้านใหญ่มีองคาพยพมากกว่า สมาชิกสภาจังหวัด อยู่กับบ้านใหญ่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายก อบต.นายกเทศมนตรี อยู่กับบ้านใหญ่แต่ กระสุนก็คืออาหารท้อง อิ่มแล้ว ถึงเวลาก็ถ่ายออก ส่วนอาหารสมอง หรือกระแสนั้น คงอยู่ตลอดไป นี่คือการชี้ให้เห็นว่า อาหารสมองหรือกระแส มีน้ำหนักมีอิทธิฤทธิ์มากกว่ากระสุนแน่นอน ท่านทั้งหลายครับ การเลือกตั้งในจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงแม้จะเป็นเรื่องของ การเลือกตั้งท้องถิ่นแต่มันสะท้อนนัยยะให้เห็น อนาคตทางการเมืองในพื้นที่ภาคใต้ว่ามันจะถูกแบ่งและคนที่จะครองเสียงข้างมาก ไม่ใช่ประชาธิปัตย์อีกต่อไป ประชาธิปัตย์จะสูญเสีย จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ภาคใต้ให้กับสองพรรคการเมือง พรรคการเมืองที่หนึ่งก็คือพรรคภูมิใจไทย ภูมิใจไทยจะได้ขยับ ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาจนถึงประจวบคีรีขันธ์ สอดแทรกตรงไปก็คือพรรคประชาชนที่ยึดกุมเมืองใหญ่เขตในเมืองไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเขตหนึ่งสงขลาเขตหนึ่งนครศรีธรรมราชหรือแม้กระทั่งสุราษฎร์ธานี พรรคประชาชนจะแทรก คะแนนนิยมไปตามพื้นที่ ที่คะแนนจัดตั้งคะแนนกระสุน ไร้ประสิทธิภาพ นี่คือฉากทัศน์ของภาคใต้ที่เปลี่ยนไปสามพรรคการเมือง จะแย่งชิงพื้นที่กันและพรรคที่จะได้น้อยที่สุดในพื้นที่ภาคใต้ก็คือ ประชาธิปัตย์ ถึงเวลาล่มสลาย จริง ตามที่ พี่น้องประชาชน ได้คาดหมายไว้ คือถ้าหากพี่น้องประชาชนไม่เชื่อ พี่น้องประชาชนไม่ศรัทธา มันก็จบ นี่คือฉากทัศน์ทางการเมืองในพื้นที่ภาคใต้ในอนาคต แล้ว พื้นที่อื่น ในพื้นที่ภาคอีสานแน่นอนครับแข่งกันแค่สองพรรค อีกพรรคหนึ่งเป็นตัวประกอบ สองพรรคหลักที่จะแข่งกันก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน พรรคที่เป็นตัวประกอบก็คือพรรคภูมิใจไทยที่จะได้เป็นหย่อมหย่อม หย่อมบุรีรัมย์ หย่อมสุรินทร์ หย่อมอำนาจเจริญ อยู่ประมาณนี้ ไม่เกินไปกว่านี้ หย่อมหลักของภูมิใจไทยอยู่ที่หย่อมบุรีรัมย์หย่อมสุรินทร์และมีเศษหย่อมหย่อมอยู่ที่อำนาจเจริญมีเพียงแค่นั้น นอกนั้นพื้นที่การแข่งขันจะเป็นการแข่งขันระหว่างสองพรรคการเมืองนั่นคือพรรคเพื่อไทยและ พรรคภูมิและพรรคประชาชน และต้องย้ำไปอีกครั้งนะครับว่า กรณีเขากระโดง ที่จังหวัดบุรีรัมย์ จะทำให้ความชอบธรรม ของพรรคภูมิใจไทยในพื้นที่ภาคอีสานและในพื้นที่ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือ หายไป เพราะเป็นบาดแผลที่ใหญ่ บาดแผลที่เน่าเฟะ และเป็นบาดแผล ที่พี่น้องประชาชน เห็นแล้ว ไม่สามารถจะรับ พรรคการเมืองแบบนี้ได้ ไม่มีใครรับ การกระทำของพรรคการเมืองเยี่ยงนี้ได้นั่นคือสิ่งที่ผมประมาณการว่าเรื่องนี้ถ้าถูกขยายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายพรรคภูมิใจไทยจะตายไปพร้อมกับเขากระโดง ตายทั้งทางการเมือง ตายทั้งเรื่องของกฎหมาย ดังนั้นผมจึงบอกว่าภาคอีสานที่พรรคภูมิใจไทยคิดว่าจะขยายพื้นที่ ขึ้นมาเป็นพรรคที่จะสอดแทรก ในพื้นที่ภาคอีสาน แข่งกับพรรคเพื่อไทยนั้นถ้ายังติดคดีเรื่องเขากระโดงเขากระโดงยังคาราคาซังอยู่อย่างนี้และยังเน่าอยู่อย่างนี้ไม่มีทางครับ เพราะ กระสุนหรืออาหารท้องนะ อิ่มแล้ว ก็ถ่ายออกแต่อาหารสมอง หรือกระแสนั้น อยู่ในมโนธรรมสำนึกตลอดไป พรรคที่จะแข่งขันหลักในพื้นที่ภาคอีสานจึงเหลืออยู่เพียงแค่สองพรรค หลักในอนาคตก็คือเพื่อไทยและประชาชน ส่วนในพื้นที่ภาคเหนือแข่งกันสองพรรคหลักครับก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนพรรคอื่นถอยออกไป ในพื้นที่ภาคกลางก็อาจจะมีบางหย่อมเช่นหย่อมอุทัย หย่อมอ่างทอง หย่อมสิงห์บุรี สิงห์บุรีนี่อาจจะครึ่งหย่อม ที่ยังมีการเมืองแบบบ้านใหญ่ผูกขาดได้หรือแม้กระทั่งหย่อมสุพรรณ แต่นอกจากนั้นจะเป็นไปตามอาหารสมองหรือกระแสเป็นไปตามมโนธรรมสำนึก ของประชาชนที่เห็นว่าอะไรผิด เห็นว่าอะไรถูก ดังนั้นในพื้นที่ภาคกลาง ก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่าง สองพรรคการเมือง นั่นคือพรรค เพื่อไทยกับพรรคประชาชน ในพื้นที่กรุงเทพ และปริมณฑลแน่นอนครับ เป็นการแข่งขันกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน ภาคตะวันออก ก็แข่งขันกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน นี่คือฉากทัศน์ทางการเมือง ที่จะเกิดขึ้น ในการเลือกตั้ง ครั้งหน้าที่จะมีขึ้นไม่ว่าเวลาใดก็ตาม จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างสองพรรคการเมือง ก็คือพรรคเพื่อไทย กับพรรคประชาชน ดังนั้นผมจึงต้องตั้ง หัวข้อวันนี้ว่า ต้องค้านจริง จึงชนะ ต้องค้านจริง จึงชนะ มีคนพยายามเปิดเผยว่า ในขณะที่เป็นพรรคก้าวไกล ในยุคสมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกล ยื่นถอดถอนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุกปี สี่รอบ ตั้งแต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ตั้งแต่ พรรคบ้านพรรคหลวง ผิดกฎหมายปปช.หรือไม่ เป็นนายกครบแปดปีแล้วหรือไม่ ทุกปีครับ ประชาชนชื่นชม พรรคก้าวไกลในการทำหน้าที่ พรรคก้าวไกลทำหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจนายศักดิ์สยามชิดชอบ พรรคเพื่อไทย ไม่กล้าแตะ แต่พรรคก้าวไกลจัดการนายศักดิ์สยามพร้อมกับ ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ยื่น ต่อประธานสภา ส่งตรงไปที่ ศาลรัฐธรรมนูญในกรณีห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น ผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นายศักดิ์สยาม หลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรี หลุด ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญ คอนสตรักชั่น ผิดศักดิ์สยามผิด นี่คือผลงานครับ ในช่วงระหว่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ก้าวไกลอภิปรายทั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติและอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ ทุกปีครับ หกสองก็ยื่น หกสามก็ยื่น หกสี่ก็ยื่นหกห้าก็ยื่น ยื่นอภิปรายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุกปีทั้งลงคะแนนทั้งไม่ลงคะแนน ทำหน้าที่เป็นพรรคฝ่ายค้านสมบูรณ์แบบ พี่น้องประชาชนประทับใจในความสามารถ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจึงทำให้เกิดความศรัทธาความเชื่อมั่นและพร้อมที่จะสนับสนุนพรรคก้าวไกลให้กลับมาเป็นรัฐบาล จุดยืนที่แน่วแน่ ที่ไม่ร่วมมือกับเผด็จการทหารที่ยึดอำนาจมาเป็นจุดยืนที่นำให้พรรคก้าวไกลเดินหน้าไปสู่ ความน่าเชื่อถือและศรัทธาของประชาชน หลังการเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยตบัดสัตย์ไม่รักษาสัญญา เอ็ม โอ ยู แปดพรรค ฉีกทิ้ง ไม่สนใจใยดีคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐไม่จับมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ไม่เอาพรรคการเมืองที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับผู้ยึดอำนาจผู้รัฐประหารมาร่วมรัฐบาล แต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยพูดไว้ทั้งหมดมันเป็นคำหลอกลวง เศรษฐาก็หลอกลวง อุ้งอิงก็หลอกลวงชลน่านก็หลอกลวงคนบนเวทีปราศัยหลอกลวงทั้งนั้น สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็น จากที่ประกาศว่าจะไม่จับมือกับผู้ล้มล้าง ผู้รัฐประหารไม่จับมือกับพรรคการเมืองที่ สนับสนุนการรัฐประหารร่วมรัฐบาลกับรัฐประหารพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยสุดท้าย หันมาจับมือตบัดสัตย์ ไม่รักษาสัญญา เมื่อพรรคเพื่อไทยตบัดสัตย์ไม่รักษาสัญญา มันเป็นความชอบธรรมสูงสุดของพรรคก้าวไกลถึงแม้ว่าจะถูกยุบพรรค กลายมาเป็นพรรคประชาชน พรรคประชาชนต้องทำหน้าที่ อย่าไปเกรงใจ อย่าไป คาดหมายว่า ในอนาคตจะจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยไม่มีวัน ไม่มีวัน วันใดก็ตามที่พรรคเพื่อไทยร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชนวันนั้น ครอบครัวชินวัตรไม่มีแผ่นดินอยู่มีที่อยู่เดียวก็คือคุก เอาให้มันชัดเจน ถ้ายังไม่เห็นความเป็นจริงทางการเมืองก็จะอ่านการเมืองผิดตลอด นี่ปล่อยให้รัฐบาลเศรษฐาบริหารประเทศหนึ่งปีที่ว่างเปล่า ไม่ตรวจสอบ ไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติ ทั้งที่นโยบายเพ้อเจ้อ สิ่งที่ประกาศไว้ไม่เคยทำ จะแจกเงินดิจิทัลกลายเป็นว่าแจกเงินสด เพื่อหาความนิยม ทางการเมือง พรรคการเมืองที่ ทรยศหักหลัง ไม่รักษาคำพูดกับประชาชนจะไปให้ค่าจะไปสนใจทำไม ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีวันที่พรรคเพื่อไทยจะร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชนจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชนเมื่อไหร่ ทักษิณไม่มีแผ่นดินอยู่ ลูกหลานทักษิณก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ ให้โปรดเข้าใจตามนี้ ดังนั้นอย่าไปคาดหวังครับ ผมจึงบอกกับท่านทั้งหลายว่ามันถึงเวลาแล้วที่พรรคประชาชนจะต้องทำหน้าที่เป็นพรรคฝ่ายค้านจริงๆ ค้านจริงๆ ผมขอชื่นชมคนทำหน้าที่ในพรรคประชาชนที่ มองออกในเรื่องนี้ ว่าต้องค้านจริงๆและมองออกว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในพรรคเพื่อไทย และ เลิกหวังว่า หากมีการเลือกตั้งกันครั้งหน้า ถึงแม้พี่น้องประชาชนสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จะเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะมาจัดตั้งรัฐบาลกับพรรค ประชาชนได้หลังการเลือกตั้ง ฝันไปเถิด ฝันไปเถิด มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ก็เห็นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้น ขนาดว่าจะต้องเอากระบวนการยุติธรรม ทั้งกระบวนการ ไปแลกเพื่อให้คนคนหนึ่งไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวไม่รู้เหรือว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น เรื่องไปถึงองค์กรอิสระ พี่น้องประชาชนเห็นตำตาว่า นี่คือความอยุติธรรมไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแต่ ไม่รับไว้ พิจารณามีอะไรไหม ไม่เห็นเลยครับ เรื่องนี้ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้ส่งคำร้อง ไปที่ปปช. เพื่อให้ปปช.สอบสวนเรื่องนักโทษเทวดาเรื่องไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ผิดหลัก สิทธิมนุษยชนให้ดำเนินคดีกับข้าราชการกระทรวงยุติธรรมตั้งแต่รัฐมนตรีลงมาจนกระทั่งถึงโรงพยาบาลตำรวจ วันนี้ อืด เหมือนเรือเกลือ ไม่เดินหน้า อืดมันเหลือเกลือ ทำหนังสือสอบถามไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ว่าถ้ารักษานี่ทำไมไม่ส่งเวชระเบียนมาให้ว่ารักษาเรื่องอะไรโรคอะไร คำถามคือไม่ส่งให้แล้วมีอะไรไหมมันเป็นความลับ <laughs> มันเป็นความลับ พูดอย่างหน้าตาเฉยหน้าด้านยิ่งกว่าลานของสนามบินสุวรรณภูมิอีกไม่ให้มีอะไรไหมเพราะเป็นความลับ ทั้งที่ คนละกฎหมายเลยเขาจะใช้ดำเนินคดีกับข้าราชการไม่ใช่เอามาเปิดเผยแต่ไม่ให้ มีอะไรไหม พี่น้องพรรคประชาชนไม่เข้าใจเลยครับ เขาไม่ให้มีอะไรไหม หรือกรณี กรมราชทัณฑ์ที่ต้องมีระเบียบในการถ่ายภาพนักโทษ ที่ไปติดคุก และต้องไปรักษาตัวนอกเรือนจำเขาให้ถ่ายทุกสองชั่วโมง ทักษิณออกจากเรือนจำตั้งแต่กลางดึกวันที่ยี่สิบสอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่สิบแปด ร้อยแปดสิบวันจะต้องมีภาพถ่าย สองพันหนึ่งร้อย หกสิบ ภาพ ไม่มีแม้แต่ภาพเดียวมีอะไรไหม เรื่องนี้ยังดูไม่ออกเลยครับว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ทุ่มเททุกอย่าง เพื่อช่วยทักษิณ ยอมทำลายกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบให้เสื่อมศรัทธา ยอมให้ความศรัทธาในบางองค์กรสูญสิ้นเพราะต้องการอุ้มทักษิณ ถ้าคนเรายอมเสียขนาดกระบวนการยุติธรรมและสิ้นศรัทธาที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือนี่ มันต้องมีอะไรแลก เราช่วยคุณมากขนาดนี้เราทำลายความยุติธรรมทำลายกระบวนการยุติธรรมเพื่อช่วยคุณแต่ถ้าคุณหักหลังรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น คดีความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจึงผูกคอไว้เช่นนั้น คดีนักโทษเทวดาจึงผูกคอไว้แต่ไม่ขยับเดินหน้าไปเดินหน้าไป ท่านทั้งหลายครับ เห็นชัด ดังนั้นแล้วจึงต้องย้ำกับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นทีมกลยุทธ์ทีมยุทธศาสตร์ทีมยุทธวิธีของพรรคประชาชนทั้งหลายเนี่ยบอกว่าเลิกฝัน เลิกฝันว่าหลังการเลือกตั้ง จะไปจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับ พรรคเพื่อไทยไม่มีวัน ที่เพื่อไทยจะกล้า จะกล้ามาจับมือจัดตั้งรัฐบาล กับ พรรคประชาชน ฟังไว้ และให้มั่นใจในตรงนี้ และจะได้เดินการเมืองได้ถูกต้อง ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง